Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find
บุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับเจอเจียงพร้อมล้างแค้นให้การท่าเรือ บีจีบินลัดฟ้าออกเยือนทีมใหญ่จากเคลีก ทรูแบงค็อกออกเยือนทีมเก่งจากสิงคโปร์ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปอัปเดตข่าวสารของฟุตบอล AFC Champions League 2023 ถึง 2024 นะครับ ก็ใกล้จะถึงวันที่เริ่มระเบิดศึกกันแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูกันนะครับว่าหลังจากแบ่งกลุ่มแล้ว แต่ละกลุ่มมีทีมไหนบ้างตัวแทน3ทีมจากไทยมีทีมไหนบ้าง และรวมอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง โหดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ กลุ่ม F ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจากไทย ไลออนซิตี้จากสิงคโปร์ คิดฉี จากฮ่องกง กลุ่ม G โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่น ซานตงไทซานจากจีน คายา FC จากฟิลิปปินส์ อินชอนยูไนเต็ดจากเกาหลีใต้ กลุ่ม H บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทย เวนฟอเรสโคฟุจากญี่ปุ่น เมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลีย เจอเจียง FC จากจีน กลุ่ม I อุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ คาวาซากิฟอนตาเล่จากญี่ปุ่น ยาโฮดารุนตาซิมจากมาเลเซีย บีจีปทุมยูไนเต็ดจากไทย กลุ่ม J อู่ฮั่นทีชาว FC จากจีน โอฮังสตินเลอร์จากเกาหลีใต้ ฮานอย FC จากเวียดนาม อุราวาเรสไดมอนด์แชมป์เก่าจากญี่ปุ่น หลังจากที่จับสลากแบ่งกลุ่มออกมาแล้วทั้งหมด 5 กลุ่มในโซนตะวันออกมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันสำหรับ 3 ทีมตัวแทนจากไทยเรานะครับ วันอังคารที่ 19 กันยายน 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม I BG ปทุมยูไนเต็ดจะออกไปเยือนอุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้นะครับ เริ่มแข่งขันเวลา 17 นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทย วันพุธที่ 20 กันยายน 2023 นะครับ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม S นะครับ บุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเจอเจียง FC นะครับ เริ่มแข่งขันกันเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ที่สนามช้างอารีนานะครับ วันที่ 20 กันยายน 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นะครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตัวแทนจากไทยครับ จะออกไปเยือนไลออนซิตี้ทีมจากสิงคโปร์นะครับ เริ่มแข่งขันเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตของศึกฟุตบอล AFC Champions League 2023 ถึง 2024 นะครับ ที่นำมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna.